ยังอยู่กันที่เรื่องของยาเสพติดนะคะ ครั้งนี้ค่ะตำรวจภูธรเมืองราชบุรีสนธิกำลัง รวบตัวนายเดี่ยวดอนตะลุงนะคะ พร้อมเครื่องผลิตยาและสารตั้งต้นผลิตยาบ้าจำนวนมากค่ะ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ นายชนชิตบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พลตำรวจตรีนิพนธ์ผู้พันศรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี นายปิติธรรมทิติมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายณรงค์คลองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี และพันตำรวจเอกอนินทร์ศรีสันพาง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจค้นที่บ้านไม่มีเลขที่ หมู่ที่สองตำบลเกาะพะพลา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการล่อซื้อยาบ้าจากนายเจริญฤทธิ์จำนวนหนึ่งเม็ดในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท และสอบถามถึงที่มาว่าทำไมราคาถูกกว่าที่อื่น จึงได้รู้ว่าบ้านหลังดังกล่าวลักลอบผลิตยาบ้าจำหน่าย และจากการเข้าตรวจค้นนะคะก็พบนายเจริญฤทธิ์คุ้มจิตหรือเดี่ยวดอนตะลุงนะคะ อายุประมาณ สี่สิบ ปีเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวกำลังนั่งอยู่ในบ้าน จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบสารตั้งต้นผลิตยาเสพติดจำนวนสองถุง แป้งมันสองถุง ขวดยาแก้ไอหกขวด ตัวปั๊มซึ่งมีอักษร ดับเบิลยู วาย หนึ่งอันนะคะ ถุงพลาสติกสำหรับใส่ยาบ้า และหลอดสำหรับผลิตยาบ้า เจ้าหน้าที่จึงได้ยึดไว้ตรวจสอบทั้งหมดค่ะ จากการสอบสวนนายเจริญฤทธิ์ก็ให้การรับสารภาพนะคะว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่พบนั้นเป็นของตนเอง ซึ่งผลิตขึ้นมาเองทั้งหมดค่ะโดยไปซื้อสารตั้งต้นผลิตยาบ้ามาแล้วนำแป้งมันสำปะหลังและยาแก้ไอผสมลงไป และนำมาขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ในราคาถูกเพียงเม็ดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งถ้าเป็นยาบ้าของจริงนั้นราคาจะแพงมากกว่านี้ค่ะ จึงต้องนำมาผสม ซึ่งก็จะได้ให้รสชาติที่เหมือนกันและราคาถูกกว่า จึงเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนายเจริญฤทธิ์ไปสอบสวนหาแหล่งที่มาของสารตั้งต้นผลิตยาบ้าและดำเนินคดีตามกฎหมายกับนายเจริญฤทธิ์ต่อไป
หันหน้าเนี่ย หันหน้า หันหน้า
ที่จับพ่อไอ้ดำมานะกู้ไอ้ดำมานะ
พวกนี้นะ เนี่ยตัวหัวตอกทั้งนั้นตอกมือทั้งนั้น แรก
เลยทำไมโจ๋เนี่ย
เก็บมา กล้อง ให้คนอื่น ม่วงแล้ว นี่ไง ลอย
เก็บให้เก็บ
ลอย คนก็โดนกัน เนี่ยตัว